7 โมงกว่า8 โมง
เราแล้วนะครับประมาณนั้น
เนาะ จะมากินข้าวแกงร้านเฮียเอ้อ FC ที่เข้ามาใหม่ก็ เมนูนี้ แกงป่า แล้ว เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ คนไทยเนี่ยเขามีน้ำล้างครกนะ แต่เฮียเขาน้ำล้างกระทะ
แล้วกระทะ
อันนี้จากคลิปที่แล้วฮะคลิปที่แล้วผัด เครื่องในไก่พริกแกงใต้ เขาเรียกว่าถ้าเป็นพี่โดโด้แล้วรู้จักการวางแผนเขาจะพูด
เกี่ยวกับวางแผน พี่โดเหรอ
พี่โด้ไงเขาจะมีคำติดเนี่ย
ติดอะ
ต้องรู้จักการวางแผนผมนั่นแหละพูดให้เขา
เขาจะจำฟังนะ
ผมแหละพูดแล้วแต่ว่าพูดกับแม่เขาไง เวลาเราจะเดินทาง ก็ต้องจัดข้าวของ จัดกระเป๋า พริกแกงใต้เนาะ
พริกแกงป่าครับ
พริกแกงป่าพริกแกงป่า
ครับผม
แต่ก้นกระทะเมื่อกี้เนี่ยมาจากผัด พริกแกงใต้เครื่องในไก่ คือเฮียเขารู้จักการวางแผนเขาผัดตั้งแต่จืดไปก่อน ผัดจืดแล้วก็มา ค่อยๆเผ็ด อันเนี้ยเมนูสุดท้ายแล้วเผ็ดจัด ของเฮียจะทำรสจัดไหมเนี่ย
ก็กลางๆครับเพราะเผ็ดเดี๋ยวเขากินไม่ได้
กลางๆ
เอาอะไรบ้างนะว่าไงกินอะไรยัง
ลูกค้ามาละ 4-5 ยังไม่ครึ่งดี เข้ากะไงเข้ากะ
พักเอาพัก
อ๋อเขาพักก็มาซื้อเสบียง
ครับซื้อเสบียง
แกงป่า เริ่มปรุงน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าว ลงไป เพิ่มความนัว ข้าวโพดอ่อนเนาะ แต่ก็ดีอ่ะแสดงว่า FC เขาดูละเอียดละออนะ
เขาเรียกว่า สาย สายติ
เขาก็ แล้วความสุขของใครของคนนั้นแหละ ดูแล้วมีความสุขก็เราก็ดีใจจะติจะว่าเขามีความสุขก็โอเค
แต่ยังดีถ้ายังเข้ามาชมเรา
พวกFC สายเนี่ยเขาดูละเอียดนะเขาดูนาน
ใช่ครับส่วนมากเขาไม่ใช่
ดูเป็นเรื่องเป็นราว
วัยรุ่นน่ะวัยรุ่นเขายังไงก็ได้ใช่ไหมอย่างนี้เขารุ่นนี้เขาผ่านอะไรมาเยอะแยะ
ใช่ <laughs> ก็ถึงชอบดูเฮียเอ้อไง ถามกันมาพอห่างหายอ้าว เดี๋ยวนี้ไม่ไปหาเฮียเอ้อ
หมดยังเนี่ย
ยังมีมาทักทายอยู่บ้างไหมฮะหน้าร้าน
มีครับมีอยู่
มีมาเรื่อยๆเนาะ
มาเรื่อยๆฮะ น้ำเดือดก่อนเดี๋ยวมะเขือมันดำ
ดีเหมือนกันนะเปลี่ยนบรรยากาศมาถ่ายเฮียก็จะได้ไม่อยู่บรรยากาศเดิมๆ <laughs> เปลี่ยนมุม ย้อนหลังมาดูคลิปจะได้คลิปนี้ประมาณช่วงนี้เพราะเฮียเขาย้ายจุด <laughs> จุดนี้ก็จะสร้างบรรยากาศให้เฮียหน่อยเอาเสามาบังสองเสา มันร้อนกว่าจุดนู้นหรือเปล่าตรงนี้ <laughs> ผมว่า
ร้อนกว่าครับ ร้อนกว่า
มันอบเนาะ
ครับ ใช้ว่า ทนหน่อยชั่วคราว
นี่ก่อนหน้าเมื่อก่อนเคยคุยเฮียว่าจะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ด้วยกันนี่ไม่ค่อยได้ไปเจอโควิด
ไปสักที
ผักบรรดาผักลง มะเขือเปราะถั่วฝักยาวเขาว่าแพงเห็นซ้อบอกแพงถั่วฝักยาวช่วงนี้
ครับ 60 70บางทีเกือบ100ไปกินร้านแกงใต้ไม่มีถั่วให้เลยบอกถั่วหมดเอ๊ะธรรมดาไม่เคยหมดนะร้านดาวใต้
ผัก นะผักแกงใต้ อ๋อร้านดาวใต้ใช่
ครับเขาบอกว่าถั่วหมดเมื่อวานซืนเมื่อวานนี้ไอ้วานซืนสิ
ไม่ใช่โล60โลเป็นร้อย
เดี๋ยวนี้ยังไงอยู่ๆก็ขึ้น <laughs> ไม่มีเหตุผลใช่ไหมเฮียบอก
ครับ ไม่มีผลเลย มันร้อนหรือไงน่าจะอากาศมันร้อนเกี่ยวกับร้อนด้วยแหละ
อ๋อ
ผักบางอย่างมันร้อนมันไปเร็วนะอย่าง
มันโดนแดดจัดมันไหม้
ผักชีอย่างเงี้ยร้อนๆเนี่ยโอ้โห ขายออกมาธรรมดาผักชีต้นใหญ่ๆนะนี่ต้นนิดเดียว
ฮะ
แพงก็แพงต้นมานิดนึง
ใช่สังเกตปีนี้ร้อนจัดต้นไม้หน้าบ้านผมอะเหมือนโดน
ร้อนจริงๆฮะร้อนนานด้วย
เหลืองหมดเลยเหมือนโดนไฟเผา
ร้อนเยอะร้อนมากร้อนนาน
กลับไปบ้านนะเห็นลำต้นแถบหนึ่งแถบที่แดดมันเข้าอ่ะเหลืองเลยอ่ะ เหมือนใครเอาไฟมาลนเลย ลืมถามแกงป่าใส่อะไรฮะเนี่ย
ชิ้นปลากายครับ
ลูกชิ้นปลากาย มัวแต่คุยเรื่องอื่นนานๆเจอกันที แกงป่าลูกชิ้นปลากายเฮียเออ เดี๋ยวต้องชิมว่า เผ็ดไม่เผ็ด เวลาเฮียกินแกงป่านี่มีอะไรแก้ม ไข่เจียวไหม
ไม่นะผมก็ กิน
เวลาไปตามร้านอ่ะ
อะไรก็ได้ผมกินง่ายที่ร้านก็ไม่มีอะไรนะแล้วแต่ผัก
อ๋อ ราด
มีผักมีไข่ให้แล้วแต่คนจะเลือกเอาไข่ต้มก็มีไข่ยางมะตูมก็มี
เราผมไป จังหวัดที่เขาดังเรื่องแกงป่าเช่นเมืองกาญสุพรรณเลย
เมืองกาญก็
เออ เขาจะต้องแก้มด้วยไข่เจียว
อ่า เข็ด
เพชรบูรณ์นี่แกงป่าแล้วก็ต้องไข่ฟูฟูอ่ะ
นั่งรอกี่ชั่วโมง มันนั่นแหละ
อ๋อไปร้านไหนเขามีสาขาไม่ใช่เหรอฮะ
โอ้โหนั้นเข้าไปสาแรกเลย2 ชั่วโมงยังไม่ได้กินเลยก็เลยถอน
คนเยอะเลยเหรอ สาขาแรกตรงริมถนนทางขวาป่ะ
เข้าไปท่าม่วงอ่ะไปข้างใน
อ๋อท่าเออนะผมก็ไปจังหวะคนเยอะเดี๋ยวไปหน้าท่องเที่ยว
ครับผม โอ้โหบอก
โอ้ยรอ
อุตส่าห์ แล้วไม่บอกด้วยนะเออลูกค้าเรานะรอนะต้องกี่เมนูนะปล่อยนั่งรอก็ไม่ถามไม่ได้ เออ มาถามหน่อยยังไงยังไงก็ไม่ได้รู้นะปล่อยให้นั่งรอกันนะรอไปเถอะ
เดี๋ยวต้องตืดตอนชื่อร้านแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปว่าเขา
อ๋อ ไปออกชื่อเขา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่จัดการตืดตรงชื่อร้าน
เขาจะได้ปรับปรุง
แหมร้านดังก็ต้องให้เขาแล้วเราก็ไป
ดังดัง เขา
จังหวะท่องเที่ยว
ดังอย่างเดียวละอย่างเพราะยังตั้งใจจะไปกินก็ไม่ได้กินนะแกงป่าเนี่ย
เออ
ตั้งใจไปเลย
เอาสรุปไม่ได้กิน
ไม่ได้กิน
<laughs> กลับมาทำของเรากินเองเลย
<laughs>
มันต้องออกเค็มๆนำใช่ไหมฮะแกงป่าเนี่ย
ครับ
ทำแกงป่าคุยกับเฮียเออร์ให้ FC หายคิดถึงหน่อย ขาดไม่ได้ฮะ ไม่งั้นไม่เป็นแกงป่า กระชาย นี่มีโปรแกรมไปไหนอีกไหมเนี่ย
ว่าสิ้นเดือนเนี่ยว่าวันมันอยู่ทั้ง3 วันอย่างเงี้ยไม่จะหาที่ไปอยู่หรือจะไปไหนดี
อ๋ออยู่3 วันใช่ไหม
ไม่ทางราชการเขาหยุดอ่ะเพราะว่ามันตรงวันวิสาขะ
อ่า
อืม
ที่ว่าวันที่อะไร
เสาร์อาทิตย์จันทร์ครับ
3 4 5 อ่า ผมมีแล้วผมจองไว้เรียบร้อย
ว่า ปิดเทอมนี่เด็กไม่ได้เที่ยวเลยปีเนี้ยไม่ได้พาเด็กไปไหนเลย
ลูกน้อง
ไปเที่ยวไหนอาจารย์ไป3 วันนี้
ก็รวมตัวกันกับชาวคณะเขาจองบ้าน จองอะไรล่ะเขาเรียกว่าพูลวิลล่า
อ๋อ
ถ้าไปหลายๆคนเดี๋ยวนี้เขานิยมอย่างนี้
อืมใช่
หลังหนึ่งก็อยู่ได้10 คนไปเลย
อืม
มีสระว่ายน้ำมีเครื่องครัวอะไรเสร็จ
ไปไหนไปหัวหิน
งวดนี้จะไปแถวอัมพวา
อ๋ออัมพวา
เขาสร้างใหม่ๆก็บ้านนั้นอยู่ได้10 กว่าคน
ติดแม่น้ำท่าจีนนี่
แม่น้ำอะไรเขานั่นแหละวิว เพราะว่าแวะจ่ายกับข้าวมหาชัยแล้วก็เข้าที่พัก มีสระว่ายน้ำมีสไลเดอร์
อ๋อไปถึงแค่มหาชัยนึกว่าจะไปทางนู้นถ้าไปผมก็ไปซื้ออาหารทะเลโอ้โหไม่นานไม่รู้นะว่า วันนั้นป้าเขาบอกผมป้าแถวนั้นบอกไปซื้ออาหารทะเลไปซื้อที่นี่
ตรง
ถ้าไปชะอำแถวไปหัวหินนะ
อ่า
แวะไปซื้อชะอำซ้ายชะอำใช่ไหมเข้าไปขวามือแยกชะอำอ่ะ
อืม
ซ้ายเข้าทะเลชะอำแยกขวามือเข้าไปหลังเทศบาล
ครับ อืม
โอ้ทะเลเยอะ
เป็นตลาดอาหารทะเล
ครับ สดด้วยถูกด้วย
เราเข้าชะอำใช่ไหมถือว่าเส้นไป
เราไม่เข้า มันเป็นสี่แยกชะอำใช่ไหมถนนหัวหินเนี่ยหัวหินนั่นชะอำอ่ะ
อ่า คือเราไม่ต้องบายพาส ไม่ต้องเลี่ยงเมือง
ไม่หรอกเขาเส้นก็เส้นบายพาสปกติแหละที่ซ้ายมันจะเลี้ยวเข้าชะอำ
อ่า
ตรงไปก็จะไปหัวหิน
ครับ
แต่เราเลี้ยวขวามันสี่แยกอะเลี้ยวขวาเป็นตลาดเทศบาลชะอำ
อืม อ๋อตลาดเทศบาลใช่ไหมหาคำว่าตลาดเทศบาล
ชะอา เนี่ยถ้าจะไปหัวหินไปซื้ออะไรนะของทะเลแวะซื้อที่นี่ก่อนเลยมีครบทุกอย่าง
แวะนี่ เป็นไงแล้วเฮียแวะไป
ถูกแวะ
ราคาโอเค
ถูกถูกกว่าถูกกว่า
เดี๋ยวไป
มีให้เลือกเยอะกว่าเยอะ ผมไม่รู้นะไปซื้อแวะซื้อน้ำร้านโชห่วยป้าบอกว่าซื้อของทะเลเหรอโอ้ไม่ต้องไปไกลเนี่ยเข้าไปถังเทศบาลนี่เลยเขาว่าอย่างงี้
เปิดใหม่เหรอ
นานแล้วโหเปิดเป็นสิบสิบปีแล้ว
อ๋อ
เพิ่งจะรู้
แต่เหมือนกับคนไม่ค่อยรู้มันต้องเลี้ยวไง
ครับไม่เคยรู้ ครับ
มันต้องเลี้ยวมันต้องแวะ คลิปนี้คุยไปด้วยนะทำไปด้วยคุยไปด้วย ให้หายคิดถึงเฮียเออ
แหมอุตส่าห์วิ่งไปแวะไปซื้อนู่นซื้อนี่กว่าจะเข้าไปได้ตาย ไปตลาดมหาชัยก็รถติด เมืองเก่านะ
ครับ
โอ้โหไม่ไหว รถก็จอดไม่ได้แล้วก็ลำบากมาใช่เมืองใหม่ก็ของมีนิดเดียว แพงก็แพง แต่เมืองเก่าอ่ะมันเข้ามาลำบากที่จอดรถไม่มีที่มันเล็กเกิน
ปากกายลง จ้ะ ใช่
แต่ของเยอะจริง
นี่คลิปเพิ่งออกบ่ายสาม พูดเรื่องตลาดนะ FC ถามว่าอาจารย์ทำไมชอบไปเดินตลาดบอกผมตั้งแต่เด็กแล้ว ผมจ่ายตลาดตั้งแต่เรียนม.1 มศ.1อ่ะ
อืม
ไปจ่ายตลาดแทนแม่แล้วแม่ขายข้าวแกง สวยแล้ว อร่อยหรือเปล่าไม่รู้ชวนคุยเนี่ย ลืมใส่อะไรหรือเปล่า
<laughs>
ที่แบบอยากไปเที่ยวกับเฮียเพราะว่าอยากจะนั่งคุยอะไรเล่นกันน่ะเขาคุยสนุกเฮียเออเนี่ย
อ๋อ
ดูท่าทางจะคุยกันถูกคอ
อืม ไปเที่ยวไหนผมไม่ได้คุยหรอกผมมากผมเบื่อแล้วผมก็นอน
นอนนะพักผ่อนไง
ผมไม่ได้คุยกันหรอกผมก็ชิวๆดื่มเสร็จปุ๊บผมน่าจะนอนก่อนเขาหมดอ่ะใครนั่งกันยาวผมก็หลับก่อนตลอด คนมันเคยนอนเร็วอ่ะเวลาเรานอนถึงเวลามันก็จะหลับแล้ว
ก็ไปไหนกันนะคุยก็คุยไปคุยไปผมก็ยกคอมพิวเตอร์ไปตั้งคุยไปตัดคลิปไป เพิ่ง 5:30เหรอนาฬิกาตรงไว้เฮีย
ตรงครับ
อ๋อ ผมยังนึกว่าสัก6 โมงแล้ว เร็ว เร็วอีก <laughs> นี่คือ6 โมง นี่คือ6:30ฮะกับข้าวเฮียเออ เสร็จครบ จบทุกเมนู
ขาดแดง
หมายถึง กับข้าว แกงนะ
ๆครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเฮียเสร็จอันนี้ก็ไปลุยก๋วยจั๊บขาหมูต่อ
ขาหมู
อันนั้นเป็นเมนูหลักขายทั้งวัน ตอนนี้ยังประมาณ8 โมงหมดไหมเนี่ย7 โมงกว่า8 โมง
เราแล้วนะครับประมาณนั้น
เนาะ จะมากินข้าวแกงร้านเฮียเออ FC ที่เข้ามาใหม่ก็ ต้อง ก่อน8 โมงนะบอกไว้เลยขายดีมาก หมด แกงป่าครับ เอาละเดี๋ยว วันนี้ ต้องชิม เฮียไม่ได้ชิมใช่ไหมร้านที่ว่าน่ะ
ยังครับ
เดี๋ยวผมจะไปชิมแล้วจะเปรียบเทียบ
อืม
ให้ฟังว่าอัน เพราะผมกิน
แต่คง
2-3 รอบแล้ว
เขาคงจะอร่อยเพราะว่าพริกเขาทำเองอ่ะพริกแกงเขาทำเองเขาน่าจะอร่อย
ฮะ เพราะว่าเวลาเฮียไปเที่ยวเฮียก็ต้องไปเทศกาลหยุดใช่ไหม
ครับ
ผมเนี่ยจะไม่ได้ไปผมก็เวลาผมไปผมจะไปวันธรรมดา
ธรรมดา
มันก็ว่าง มันก็ไม่ค่อยมีคนหรอก แกงป่าปลากราย ที่ไม่รู้ตอนนี้หอมหอมได้กลิ่นกระชาย มาแล้ว
ระวังหน่อยก็สีสวยหน่อย
ครบถ้วน กระบวนความ นี่ฮะ แกงป่า ปลากราย แล้วนี่ วันนี้เมนู ลาบไก่ มาดูข้างใน เครื่องเคียงฮะไข่เจียวนี่เดี๋ยวเราสั่งไข่เจียวไปกินกับแกงป่าได้ และนี้ก็ผัดผัก มีกะหล่ำกับ อะไรนะกะหล่ำกับอะไรนะ
กะหล่ำมาดอกกะหล่ำแล้วก็ผักกาดขาว
ดอกกะหล่ำ ประกาศ กะหล่ำปลี อันนี้ฮะ ผัดมะเขือยาว แล้วก็นี่ผัดเครื่องในไก่ เพื่อนๆตามดูคลิปได้นะก็ นี่เลยเอาไปชิม
ไงคะ
เดี๋ยวจะไปชิมว่าสู้ร้านที่เฮียกับซอไปกินแล้วไม่ได้กิน <coughs> ไม่ได้กินก็เลยไม่รู้ใช่ไหมของเราของเขาใครอร่อยกว่ากัน
ใช่ค่ะ ไม่ได้กินเลย
เดี๋ยวไปชิมให้ ประเดิมใช่ไหมผมประเดิมเลยนะ
อันเนี้ย อาจารย์ประเดิมคนแรกต้องขายดีค่ะ
อย่างนี้เราขายถุงเท่าไหร่ฮะ
ถุงละ40เหมือนเดิมค่ะค่ะ
เหมือนเดิมนะเหมือนเดิม
เอาสมุนไพรไปค่ะ
นี่ครับ เอาเลย
กระชาย พริกไทยอ่อน
ใช่ ใช่
อ่า
เอาไข่เจียวติดไปด้วย จะกินกับไข่เจียว นี่ครับ
จะเอาเป็นดุนดุน
อุ้ยเยอะไปเปล่าเอาแล้วได้ เผื่อพี่โดโด้แย่งกิน
สองอย่างนะคะ
เรียบร้อยเดี๋ยวผมกินที่บ้าน